ขอกราบนมัสการผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดทุ่งศรีเมือง และก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่มาร่วมงานในมื้อนี้ครับ กระผมสามเณรสอนนรินทร์ขุนศรีเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดทุ่งศรีเมือง สิได้มาเทศแหล่ทำนองอีสาน <coughs> ในมือนี้ก่อนมาว่ากันให้มั่นแจง มาแสดงเป็นเทศแหล่ทำนองเสียงประยุกต์ใหม่ ขั้นลูกเน้นเทศบ่ใสให้เติมน้ำขั้นบ่หวานให้เติมแก้ว ฟังแล้วให้เจอเอา บัดนี้ นะ จะ เลื่อนพรผู้คอยถาม โยมสารทา พุทธา ทาละขอโอกาสเทศแหลมอย่าใจ เอียงว่าเงียงหัว นะลาเนอแม่ อดสากินฟาดกวย ซ้ำพ่อหน่วยบากโกสูง ขอรายงานสาธกยกประเด็นให้เป็นเรื่อง มาฟังเสียงในวันนี้ ดีบ่ดีอย่าฝ่าว่าเทศนิทานปริศนา กตัญญูกตเวทีเป็นจังใด ก็สิแจ้งท่าแรงให้ดอกไต ตองลำ ลาธรรมดาโนแม่ใหญ่ ธรรมดาละพ่อใหญ่ เพิ่นว่าห่มและจอง ของบางแดดบางฝน ละละคนผู้ถือเอามาจะต้องเพื่อความกลางเออ จางสิบังเฮาได้บ่เย็นหลายกะเย็นน้อย ถือมา เล่นกะมีจอย บ่พื้อกังกับบ่เย็นละอันนี้เปรียบดังเชลละเธอว่าการฟังธรรม ฟังแล้วจำเอาแนวป่าเพื่อตามตรงต่าง ผู้ฟังตรงแนว แนวดีสิมี อยู่ ผู้ละหลายผู้ละหน่อยตามแท้ตั้งแต่ใจละ ละในหนังสือ บอกไว้ ที่บงอานิสงส์ จิตใจตรงฟังทำประโยชน์นี้ถึงห้าม ข้อเนื่องนา สิเห็นแจ้ง แทงบทตอนสอนสั่ง เสียงที่บ่เคยฟังยอมได้ฟังได้หัวสิเห็นแจ้งแก่กระจายลำข้อที่สองฟังแล้วจำบ่ได้ ลงลายติดขาดยอมสิเข้าใจชัดเพราะว่าเฮาเคยฟังไว้ ข้อที่สามบรรเทาความสงสัยได้ สิ่งที่เครื่องคาใจ สิหายของ มองคุณละข้อที่สี่ ทำความเห็นให้เป็นบุญตามของธรรมพุทธเจ้า ให้ตรงเป้า ที่หมายละ ข้อที่หาขจัดสิ่งชั่วร้ายกายสีพองขันมองใส ฟังคำไข่คำจาคันว่ามาทะแลงเบา ขอให้สาธาเจ้าฟังเอาแล้วขีดหาม อานิสงส์การฟังธรรมเว้าให้ฟังเพียงย่อย่อนละสิงอเข่า สู่นิทาน สิงอเข่า สู่ นิทานโอ้ยเด้นอ